สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ปิดเรื่องเล่าปิดทองหลวงปู่ศิลา บนบานกับรูปในเฟซบุ๊กทั้งที่ไม่รู้จัก คิดว่าท่านมรณภาพไปแล้ว มาถึงวัดเพื่อแก้บนเจอเซอร์ไพรส์ท่านผู้ฟังครับ น้อมกราบ บารมีสิริจันโท หลวงปู่ศิลาสิริจันโทท่านเคยพูดบอกว่า ปู่ไม่สามารถแจกเงินให้ทุกคนได้ แต่วัตถุมงคลของปู่ จะช่วยให้เขามีอยู่มีกิน และก็เลี้ยงครอบครัวเขาได้ในวันหนึ่ง ความเมตตาไม่มีประมาณขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท เหตุการณ์เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ การบนบานกับรูปในเฟซบุ๊กทั้งที่ไม่รู้จัก คิดว่าท่านมรณภาพไปแล้ว เรื่องปิดเรื่องเล่าปิดทองหลวงปู่ศิลาบนบานกับรูปในเฟซบุ๊ก ทั้งที่ไม่รู้จักคิดว่าท่านมรณภาพไปแล้ว มาถึงวัดเพื่อแก้บน เหตุการณ์นะครับเกิดในวันที่ แปด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ธรรมอุทยาน ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทบ้านแกเปะ ตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ถนนเส้นตัดใหม่กาฬสินธุ์มุกดาหาร ศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชน ได้เข้าร่วมพิธีถวายกุฏิ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจากหลายหน่วยงาน ร่วมจุดธูปเทียนบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลังจากนั้นพระสงฆ์ได้สวดเจริญพระพุทธมนต์ และเจริญชัยมงคลคาถา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่เข้าร่วมงาน โดยพบว่ามีผู้ใจบุญร่วมมาทำโรงทานแจกอาหาร ขนมน้ำดื่มจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน โรงทาน โดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้มอบให้พระครูปลัด รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน เป็นตัวแทนกล่าวโอวาทธรรม เพื่อเป็นสิริมงคล แก่ผู้เข้าร่วมงาน ซึ่งมีใจความความหนึ่งว่า เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ดีพอแหงแล้วแหละ ได้พบพระพุทธศาสนาก็เป็นของดีพอแหงแล้วแหละ ได้รู้แจ้งทางโลกทางพรหมโลกทางสวรรค์ จนถึงพระนิพพาน ก็เป็นคนดีแล้วให้ปฏิบัติเอา ให้มันทำบุญทำทานให้มันสร้างบุญสร้างกุศล และในโอกาสวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาที่มาเฝ้ารอกราบหลวงปู่ ยังได้เป็นบุญที่ได้เห็นหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ได้เป่าสังแสดงว่ายังแข็งแรงดีอยู่ทำให้ลูกศิษย์ต่างสาธุ ขอให้หลวงปู่มีสุขภาพแข็งแรง อยู่เผยแผ่พุทธศาสนา และก็บารมีให้ลูกศิษย์ลูกหาได้พึ่งพาอาศัยบารมีหลวงปู่นานๆโดยเรื่องเล่าปิดทองหลวงปู่ศิลา เรื่องราวของหลวงปู่ศิลา กลายเป็นไวรัสที่แชร์กันในเฟซบุ๊ก หลังมีการเผยแพร่ภาพหลวงปู่องค์จริง ถูกปิดทองคำเปลวลงบนหลังตัวของท่าน ไม่ใช่ปิดลงบนรูปหล่อหรือรูปเหมือนตามปกติ โดยที่มามีอยู่ว่า ครั้งหนึ่ง มีผู้ศรัทธาท่านหนึ่ง เห็นภาพหลวงปู่ศิลาในเฟซบุ๊กไม่รู้จักหลวงปู่มาก่อน คิดว่าหลวงปู่ท่านละสังขารแล้ว แต่เกิดปีติศรัทธาจึงบนบานกับภาพในเฟซ ในสิ่งที่ตนทุกข์ใจ อยู่ว่าหากสำเร็จ จะไปปิดทองรูปเหมือนของหลวงปู่ที่วัด ปรากฏว่า ทุกอย่างได้ผ่านพ้นได้ตามคำบนประสงค์ จึงสุ่มเดามาที่วัด ซึ่งยุคนั้นที่วัดไม่มีรูปเหมือนหลวงปู่เลย มีแต่องค์จริงท่านนั่งอยู่บนกุฏิ สองผัวเมียจึงขอโอกาสแก้บน โดยการปิดทอง หลวงปู่ก็เมตตาที่วัดพระธาตุหมื่นหินและธรรมอุทยาน จึงมีรูปหล่อหลวงปู่ไว้ให้ท่านปิดทอง เชิญทุกท่านกราบขอพรปิดทองตามอัธยาศัย ท่านผู้ฟังครับ ปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการไปวัดไปวา หรือการท่องเที่ยว นิยมที่จะไปเที่ยวตามสถานที่โบราณหรือตามวัดโบราณต่างๆ เพราะนอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนแล้ว ยังสามารถที่จะได้ทำบุญ กราบไหว้สักการะขอพร พระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือสิ่งหนึ่งที่นิยมทำกันเมื่อไปไหว้พระก็คือการปิดทององค์พระ หรือปิดทองรูปเหมือนพระเกจิ รู้หรือไม่ว่า การปิดทององค์พระแต่ละส่วนได้อานิสงส์ต่างกันอย่างไร หลายคนก็คงจะได้ยินถึงประโยคที่ว่า ปิดทองหลังพระ ซึ่งประโยคดังกล่าวนี้เราจะรู้ความหมายกันดีว่า เป็นการทำบุญโดยไม่ได้หวังให้ใครมารับรู้ และไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ไม่ว่าจะเงินทองหรือชื่อเสียง จากสุภาษิตไทยนี้เอง จึงทำให้ผู้คนที่ไปกราบไหว้พระนิยมที่จะปิดทองทางด้านหลังขององค์พระพุทธรูปกันซะเป็นส่วนใหญ่ แต่รู้กันหรือไม่ว่า การปิดทองส่วนต่างๆของพระพุทธรูปนั้น มีความหมายและได้อานิสงส์ที่แตกต่างกัน มาถึงตรงนี้แล้วหลายท่านคงอยากจะทราบแล้วว่า แต่ละส่วนจะได้อานิสงส์อะไรบ้าง ทางช่องของดีอีสานบ่าย Kruchok ได้นำมาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังว่า สาเหตุทำไมต้องปิดทององค์พระ เคยสงสัยกันว่าทำไม เมื่อไปกราบพระขอพรพระเสร็จต้องมีการปิดทององค์พระทุกครั้ง เชื่อว่าหลายๆคงไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่าต้องทำไปทำไม เห็นเขาทำก็ทำตามกันมา อันนี้ท่านว่าไม่ได้ จะทำสิ่งดีๆ ทั้งที่เราต้องรู้ที่มาที่ไปว่าทำไปทำไม เพื่อที่ว่าเรื่องนี้จะได้ส่งผลดีกับมาหาเราได้เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยกันไปเลย แผ่นทองคำเปลว แผ่นทองคำเปลวในสมัยพุทธกาลนั้น ไม่มีการใช้ทองคำเปลวไปปิดตามพระพุทธรูปหรือปูชนียวัตถุต่างๆ ดังนั้นการปิดทองจึงไม่ได้มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก มีแต่เพียงข้อมูลที่ว่าการที่ใช้ทองฉาบหรือทาลงบนพระสถูปเจดีย์ของพระพุทธเจ้า เป็นการถวายเพื่อพุทธบูชาด้วยจิตใจที่เลื่อมใสศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยม ซึ่งจะมีผลาอานิสงส์เป็นผลบุญอย่างมากมายมหาศาล จากข้อความนี้เองได้ถูกมาตีความไปว่า การที่เราหากใครได้มีโอกาสได้ทำการปิดทององค์พระ จะส่งผลให้ไม่ว่าจะเกิดภพใดชาติใด จะมีผิวพรรณที่สดใสงดงาม มีราศีเป็นที่รักใคร่แก่คนทั่วไปที่ได้พบเจอ อานิสงส์ของการปิดทองพระในแต่ละจุด คงจะพอทราบเหตุผลกันแล้วว่า ทำไมผู้ที่มาทำบุญทั้งหลายจึงจำเป็นจะต้องปิดทององค์พระพุทธรูป หมายถึงความหมายและอานิสงส์ในการปิดทองส่วนต่างๆ ขององค์พระจะมีผลอานิสงส์ดังนี้ ปิดทององค์พระที่เศียรพระ การปิดทองที่เศียรพระมีความเชื่อกันว่า จะทำให้เป็นคนสมองดี มีความจำสติปัญญาเป็นเลิศ ไม่ว่าจะเรียนอะไรก็จะฉลาดหลักแหลม เรียนรู้ได้ไว หรือถ้าหากเกิดปัญหาหรือมีอุปสรรคต่างๆเข้ามา ก็จะสามารถที่จะคิดพิจารณาแก้ไขปัญหา หาทางออกได้ ถึงแม้จะเกิดเหตุการณ์ฉับพลันเฉพาะหน้า ก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ ปิดทององค์พระที่มือ มือของพระพุทธรูป การปิดทองที่มือมีความเชื่อกันว่า จะทำให้เป็นคนที่มีอำนาจบารมี เป็นที่เกรงขามแก่คนที่พบเห็น เป็นที่น่าเคารพแก่คนทั่วไป การปิดทองที่ส่วนนี้เหมาะกับผู้ที่ต้องเป็นผู้นำคน ซึ่งจะทำให้สามารถควบคุมบริวารที่อยู่ภายใต้การดูแลได้ดี ปิดทององค์พระที่ใบหน้า การปิดทองที่ใบหน้ามีความเชื่อกันว่า จะทำให้เป็นที่เมตตา จะทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานที่ทำอยู่ หากมีอุปสรรคเข้ามาขัดขวาง ก็จะบรรเทาเบาบางลง สามารถที่จะทำงานได้อย่างราบรื่นไม่ติดขัด ปิดทององค์พระที่บริเวณหน้าอก การปิดทองที่บริเวณอกมีความเชื่อกันว่า จะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูต่อคนรอบๆข้าง จะไปอยู่ที่ไหนต่างถิ่นต่างแดน ก็จะมีเสน่ห์มากกว่าคนทั่วไปเสมอ ปิดทององค์พระที่บริเวณหน้าท้อง หุ่นปั้นพระอาจารย์หรือเกจิอาจารย์ การปิดทองที่บริเวณท้องมีความเชื่อกันว่า ท้องเป็นเสมือนคลังที่เก็บทรัพย์สมบัติ ดังนั้นหากปิดทองที่ส่วนนี้ จะทำให้มั่งมีร่ำรวย จะมีกินมีใช้ไปตลอดอุดมสมบูรณ์ไม่อดอยาก อีกทั้งจะช่วยทำให้มีโชคลาภ เงินทองไหลเข้าเรื่อยๆไม่มีวันหมด ปิดทององค์พระที่บริเวณสะดือ การปิดทองที่บริเวณสะดือมีความเชื่อกันว่า จะมีความหมายได้อานิสงส์คล้ายกันกับการปิดทองที่ท้องขององค์พระ แต่จะมีความพิเศษที่มากกว่านั้นก็คือ จะมีคนคอยอุปถัมภ์สนับสนุน คอยค้ำชูดูแล ช่วยเหลือตลอดเวลา หากเจออุปสรรคใดๆ ก็จะมีคนคอยยื่นมือเข้ามาช่วยทุกครั้งไป โดยรวมแล้วนั้นจะช่วยเสริมไม่ให้เจอเรื่องความยากลำบาก หรืออดอยากไม่มีกิน ปิดทององค์พระที่บริเวณหลังพระ ด้านหลังพระพุทธรูป การปิดทองที่บริเวณหลังพระมีความเชื่อกันว่า จะช่วยเสริมเติมแต่งในส่วนที่ไม่สมบูรณ์ ให้มีครบ สมบูรณ์ไม่ขาดแคลน อีกทั้งยังเชื่อกันอีกว่า จะทำให้มีผิวพรรณที่สวยงาม ผ่องใสอีกด้วย ปิดทององค์พระที่บริเวณเท้า การปิดทองที่บริเวณเท้าของพระพุทธรูปหรือรูปหล่อของเกจิ มีความเชื่อกันว่า ไม่ว่าจะชีวิตไปอย่างไร จะมีแต่ความราบรื่น จะพบแต่เรื่องที่ดีสมบูรณ์เพียบพร้อมไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานบุตรหลานบริวาร ที่อยู่อาศัยทั้งนี้ยังช่วยในเรื่องของการเดินทางโดยพาหนะต่างๆ ไปที่ใดก็จะปลอดภัยแคล้วคลาด ปิดทององค์พระที่บริเวณฐานรององค์พระ การปิดทองที่บริเวณฐานรององค์พระมีความเชื่อกันว่า จะทำให้มีรากฐานที่มั่นคงในชีวิต ซึ่งจะทำให้ชีวิตเติบโต ดำเนินไปมีแต่ประสบผลสำเร็จที่ยั่งยืนและก็มั่นคง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน ความรักและครอบครัว การอธิษฐานหลังจากปิดทองเสร็จ การปิดทององค์พระถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นการสร้างบุญที่ดี ดังนั้นหลังจากที่ปิดทองเสร็จแล้วอย่าลืมที่จะอธิษฐานขอพร เชื่อว่าหลายท่านจะไม่ได้อธิษฐานกันอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปอย่าลืมอธิษฐานขอพรท่านด้วย ซึ่งการขอพรมีดังนี้ กรณีองค์พระยังปิดทองไม่เต็มองค์ ให้กล่าวคำอธิษฐานว่า ด้วยอานิสงส์แห่งการปิดทองนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้เติมเต็มสิ่งดีๆ ที่ยังไม่เติมไม่เต็มให้สมบูรณ์ กรณีองค์พระปิดทองเต็มแล้ว ให้กล่าวคำอธิษฐานว่า การใดๆที่เป็นสิ่งดีงาม ที่สมบูรณ์แล้ว ขอข้าพเจ้าได้ทำให้สมบูรณ์ยิ่งๆขึ้นไปอีกด้วยเถิด อานิสงส์ อานิสงส์หมายถึงผลแห่งการทำดี ทำบุญต่างๆ ได้ส่งผลกลับมายังผู้ที่กระทำ รวมไปถึงการกระทำที่ไม่ดี ก็จะส่งผลที่ไม่ดีกลับมา ดังนั้นคำที่ว่าทำอะไรก็จะได้อย่างนั้น เช่นปลูกต้นมะม่วง ผลที่ออกมาต้องเป็นมะม่วง จะเป็นมะนาวหรืออย่างอื่นไม่ได้ พระพุทธรูปประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวัน ท่านผู้ฟังครับ หลังจากนี้สายหมู่หลายท่าน คงจะพบและก็ทราบถึงสาเหตุของการปิดทองกันแล้วว่า เพราะสาเหตุใด จึงต้องปิดทองหลังจากที่กราบไหว้แล้ว การที่ได้ทราบถึงเหตุผลในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว จะช่วยทำให้เราได้บุญอานิสงส์นั้นได้อย่างเต็มที่ เป็นบุญที่บริสุทธิ์ นอกจากการปิดทองพระ คงจะรู้จักกันแล้วว่าควรจะปิดส่วนใดขององค์พระ ซึ่งจะได้อานิสงส์ตามที่ปรารถนา และอย่าลืมคำอธิษฐานขอพรกันด้วย ทำดีทำบุญแล้วขอพรสิ่งใด ก็จะได้ดังที่ปรารถนา แต่อย่าลืมคำอธิษฐานต้องห้ามต่างๆ อย่าได้ไปอธิษฐานขอ ไม่อย่างนั้นจะพาตัว เองเข้าไปหาสิ่งไม่ดีมากกว่า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ